คือหายเนี่ยตัวนี้
สวมมือมือคนซะเนาะ
โอ้ดูครับพี่น้องครับ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับตัวนี้สุดยอดเลย หวานเจี๊ยบ เรียบร้อย เรียบร้อยครับตัวนี้
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากพี่น้อง อ๋อ โดนครับตัวนี้ ได้ช็อตยิงเลยพี่น้อง โอ้โห ใหญ่เลย ปาดพี่น้อง ดูแขนดูแขน อือหือ เอาถือแขนโชว์แขนดิ
ใหญ่มาก
ได้ช็อตยิงนะครับตัวนี้ เห็นมันลอยไอเดินมาแต่นู่นครับเห็นตาแดงๆลอยเดินมาลอยมากันนะ <laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ดู
ดูแขน
อือหือ
ตัวนี้เข้ากระดูกสันหลัง
ดูหางครับดูหาง <laughs> ใหญ่จัดหวานเจี๊ยบ ลุ้นแต้มต่อไปครับ โอ้
อันนี้เขาเรียกพวกเล็กหนูกลัว
เล็กครับพวกเล็ก แต้มที่
เท่าไหร่แล้วนี่
หก
สี่ห้าหก
แต้มที่หกครับแต้มที่หกครับ แจ๋ว ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่อันนี้
โอ้
อันนี้หนูพุก
ใหญ่เลย เต็มคาราเบลครับผม คือหายเนี่ยตัวนี้
สวมมือมือคนซะเนาะ
โอ้ดูครับพี่น้องครับ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับตัวนี้สุดยอดเลย หวานเจี๊ยบ <laughs>
โอเคเดี๋ยวจัดการ
ผลงานรวมครับ ได้แปดตัวครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวเน้นๆครับ ตัวนี้ไซส์ เกือบโลครับตัวนี้ใหญ่มาก หวานเจี๊ยบ จัดไปพี่น้อง มันหมานครับคืนนี้